นักเรียนครูยิ้มได้ถูกใจห้องน้ำสะอาด สวัสดีค่ะ ที่นี่ห้องสุขาโรงเรียนบ้านไพรงาม วันนี้เราพามาพบกับสุขาดีมีความสุขนะคะ โรงเรียนของเราใช้หลัก 5 สอในการบริหารจัดการห้องน้ำ โรงเรียนบ้านไพรงามของเรา คุณครูกับนักเรียนใช้สุขาห้องเดียวกัน ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเอง เราใช้หลัก 5 สอในการบริหารจัดการ
ส่วนที่หนึ่งสะอาด
สอที่สองสะดวก
สอที่สามสบาย สอที่สี่ถูกสุขลักษณะ สอที่ห้าสวยงาม
เด็กๆ โรงเรียนบ้านไพรงามจึงมีห้องน้ำที่สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม